สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการ เป็นยังไงบ้างครับ ดวงดาวในต้นเดือน แต่มันก็ยังเดินนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับถ้าเราตามจับได้เราก็มีโอกาสร่ำรวยกับเขา อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ ถ้าเราจับไม่ได้ก็พลาดไป แต่ทุกๆกลางเดือนมักจะมีความหวังกันทุกคน มีความสุขนะฮะผมมาตรวจสอบตอนเช้าๆนะฮะตอนนี้ดาวศุกร์สว่างสดใสคุณลองลุกขึ้นมาดูดิครับตอนตีสี่ตีห้าสว่างมากนั่นคือพลังของดาวศุกร์ความสุขกลับมาแล้วครับ แต่ดาวพุธยังอยู่ครับ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารแหมนี่เป็นเป็นเกร็ดคำพยากรณ์ แต่อีกดาวหนึ่งก็มาแรงเหมือนกัน เป็นดาวอาทิตย์ครับ อาทิตย์พบกับดาวพุธหลักวิชาการแน่นมากอ้าว ผมไปพูดถึงเรื่องหลักของ ดวงชะตาจักรราศีแล้ว แต่เอาเถอะผมจะรวบรวมให้อยู่ในวันที่ สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไปตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับ ศุกร์ยังเด่นหกมาแน่เออติดตามมาด้วยดาวพุธเจอกระศุกร์แหมความสุขเหลือเกินอาทิตย์ทยอยตามหลังเรียงกันเป็นตับ ดังนั้น หก สี่ หนึ่งในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ลองตามดูครับแล้วคุณจะเฮสวัสดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ